เทศบาลตำบลบ้านกรวดปัญญาวัฒน์ ในปีนี้ครับมาในชุดคอนเซ็ปต์บ้านกรวดดิสนีย์แลนด์ดินแดนหลากหลายชาติพันธุ์ นะครับเรานำเสนอความหลากหลายของชาติพันธุ์ครับแต่สิ่งหนึ่งสิ่งใดครับทั้งสี่ชาติพันธุ์ที่ พำนักพักพิงอาศัยอยู่ในอำเภอบ้านกรวดครับ ได้มีประเพณีหนึ่งนะครับที่ทุกชาติพันธุ์จะต้องเคารพบูชานั่นคือประเพณีบูชาพระแม่โพธิ์ศพ และในวันนี้ครับเทศบาลตำบลบ้านกรวดปัญญาวัฒน์จึงขอนำเสนอในชุดการแสดง เทศบาลตำบลบ้านกรวดปัญญาวัฒน์บูชาข้าวโพธิ์ศพขอรอยยิ้มหวานๆประสานเสียงปรบมือต้อนรับให้กับ เทศบาลตำบลบ้านกรวดปัญญาวัฒน์
บ่เห็นเลยปีเป็นได้น้องพี่คิดฮอดอยู่บ่ ทางอีแม่ อีพ่อที่ตั้งตารอผลงานวง แคน กลับมาปีนี้ย้อนยังห่วงหามวลมิตรทั่วแดนฝากซอยเชียร์แน่เด้อแฟนๆฝากชื่อวงแคน ไว้ ในอ้อมใจ
โอ้ โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้า ห้องตึงข้ามเขาพึ่งไปเชียงใหม่ ตกมาหอดของไทยฟ้าเป็นสีครึมครึมหัวใจน้อง ห่วงแต่แฟน ห่วงแต่แฟน โอ้ย นา เออนี่ละพ่อแม่เอ๋ย เมษายนไกลไปแล้วพฤษภาพัดมาต่อฝนตกลงจากจากต้นใบหญ้ากะปงมาพวกเศร้าหน้ากะเตรียมไว้เทิงไถกับขาดกำเสือกไว้สิไทยดันมาหุดนา ฟังเสียงจ้าคนเฒ่าสวยหอดมืออื่นพอเฒ่าจำบอก พา ยงเจ้าปูตา
ลมแรงลวงลงลอดหงหัดเขาเดือนสามคนเพียงพร้อมพำบุญตกแต่งหางงามมังกลางทง มองแม่แหนห่วงย่อเครื่องบูชามาบน ลง ของตีต้อยกองกองต่อโตตรงเย็นเป็นคงลงลงของหากกะลงของ
อดวันมือออกไปเดือนสาม ถึงยามฤดูเปลี่ยนเวียนดี กบบ่มีปากนาบ่มีหูขี มือดินบ่บกมือโลก บ่ดง เสียงไห้ไฟป่าจอกเสียงห้องมาขามหน้าขามทงไว้อ่างผู้ฟ้าว่ามีประสงค์ ลงหมดสไทย กาหน้าให้อวยอายเอ้ยหอมเฮาหัวหอมเต่าเขากินกันปะจา หอมว่าว่าน้ำลมต่อยต้องสมแสงสาพสิ่งสองคุ้มค่าว่าสาวกา ที่ผ่านผ้าขันหาขายอมาแล้วสิเซินแม่โพโสแก้ว ผู้เจ้าขวัญอ่อนอวยมา
มาเยอะเย้าแม่เอ้ยเชิญเยอะเชิญแม่ลงมาเข่ากลางพระล้านคุ้มควงทกทายสินไหมคำส่งโสมตุ้มผืนแพร่ขาดข้อเทียนของตับผาเสียงเสกสองสีเซินเบาเอาขวัญแม่เอ้ย บัดนี้ พอเมื่อฟ้าไทยเต้าเดือนสามขามลวงมาแล้วก็เมื่อนี้วันนี้ สิ่งคุณขวัญอัญญาแม่สีวัดสีผู้ตกแก้วก็เสร็จเสียงแต่งแปลงดีแล้วว่าเมื่อนี้วันนี้ เป็นเทือที่อันพระจันทร์พระจอมเจ้าแจมแจงจางปากว่าเองว่าเฮืองว่าเลืองเหลื่อมซองเฮืองที่ไทย ฮาเลืองโอ้ย
คันใด ออกไม่ เดือนสาม ก็เมื่อนี้วันนี้ เออเป็นเมื่อย่ามกบบ่มีปากนาคบ่มีหูขี่บักขามป้อมแสนสมกะเหลาหวาน เป็นข้าวเมื่อเทืออันแม่ว่านทองแว่ ข้าวผูกฟงใบหัวตะไคร่ออกดอก เป็นเมื่อปุ๋ยคอกลงหน้ามืออุซ่าย่าแม่โคโส เป็นเมื่อตกวางสัพพทิถีถึงทีมหาเลิกเป็นเมื่อเบิกมือแหกจังแตงไว้ไหววางควร สาธุ
แม่เอ้ยเจ้าผู้แก้วนี่แล้วพนังที่อ่อนเจ้าผู้จอนจากของสภาพดวงดวงแลนตกมาแฟนในตัวพันยังคนตั้งแต่ข้าวคุณคนยังเงินมาห่างเก่าเสื้อกับเขาที่เขาพับนี่ยำวานและดำแม่ไว้ปากไปให้ลา ไปเมกาจนว่าทอควงแล้วทั้งพวงก็เกี่ยวกับเอาลาบมาไก่ไว้ กองได้ให้เป็นค่าใช้ในที แล้วปักไว้เป็นยอดใช้ในทีแล้วไปตีไปต้องนำฟาดฟาดลงเล็บ แม่มองเลียละนางน้ำล้านเขาว่าข้างควันเถิงคอมอ้อยเอาไว้ จังย่อแม่ให้ยาเทียบผมเครื่องคุณสำเนียแม่เอ่ยจังว่าเคยปากเป้าขวัญเจ้าจงมา จังได้ว่าขอโศกแก้วผู้ขวัญนอนให้มาใจ ว่ามา เป็นสีสวัสดีอย่ามีเว้นให้มาเป็นจอมเจ้าอย่าแม่นางเพียงบางเนื้ออ่อน ขวัญเจ้านอนอีแม่เอ้ยเจ้าผู้ขวัญอ่อนอ่อนขวัญเคยจอนนอนละเม็นจากเขาให้คืนเจ้าอย่าห่าง คุ้มค่าว่าเชิญขวัญแม่โกโซแก้วมาไว้ไหววางคำยังอีแล้วผู้แนวผู้อย่างที่แม่เอ้ยจะว่าขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย
พี่น้องเอ๋ยสิได้จรจากเจ้าจำใจเสียแล้วจาก หากบุญเฮาบ่ขาดห่างคงสิพ่อพบกันกราบขอบคุณเด้อท่านผู้จัดการจัดงานกรรมการพ่อและแม่ให้ดูแลลูกบ้างอย่าว่างถิ่มเปล่าได้สั่นแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
Please Amy charge battery right now.
ลาแสงไฟแสงนีอ่อนอ่อนนวลสี ลาเวทีที่แสดงลูกอ่อนไหว ลากรรมการเหล่าศรัทธาท่านทั้งหลาย ลาลาไปสู่สถานบ้านเฮา อา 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 ลา เด้อ ลาโคถึงคราวผู้คอยผู้เจ้าจังมาพอกันไหม บัดบอระบวนทวนส่งความควรแล้วนะที่แถมหัวทอนใส ให้แฟนๆทุกคนสรรพสิ่งดีงามสุขผสมดังอาคาเราสัพพยูมาสู้สอยคำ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  แม่นบ่ไหวให้สุขสบายไม่มีแต่เรา มาเป่าสำนีบอก อำนวยอวยพร สู่คนเดิม สู่คนเดิม
โอ้ขอเสียงปรบมือให้กับชุดการแสดงชุดนี้ครับเป็นบูชาสักการะพระแม่โพธิ์ศพครับโอ้สุดยอดไปเลยครับอย่าลืมนะครับกระโปรงนะครับเดินดีๆนะลูกนะ
ปีหน้าก็ออกใหม่
<laughs>